นี่นะครับผมวันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับกับทีมงานกันตภณโซลาร์เซลล์เก่านะครับ มาติดตั้งให้ทีมงานเจ้าของครับตำรวจหมูนะครับ ก็ใส่หลายอย่างตั้งแต่ปั๊ม DC แปลงถ่านหมดนะครับก็ติดให้เราเลย10 กว่าปีแล้วนะชุดไฟอันนี้ชุดน้ำเพิ่งมาลงครับแผงซันเทค2แผงนะครับ แดดก็ แจ่มอยู่ขนาดแจ่มอยู่ตัวนี้แต่มันก็มีเมฆอยู่ในเมฆหน่อยนึงแหละแต่ก็ถือว่าแจ่มดีกระแสได้เท่าใดนะครับ ชุด2แผงนะครับตัวนี้มันย่อนลึกครับผมแต่ว่าเป็นสเปคน้ำลึกเลยนะ แต่ว่าคนเจาะบ่อบาดาลเขาบอกว่าให้เอาปั๊มที่มันได้น้ำประมาณ2คิว ต่อชั่วโมงนะครับ2คิวต่อชั่วโมงอันนี้ก็ สูบ เบื้องหลายรอบไปแล้วนะครับลองต่อแผงอะมอฟาดนี่กับบริการนะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่มแผงได้4แผ่นนะครับแต่ว่าอันนี้เราใส่2แผงก่อน นะครับเป็นซัมเมอร์แฮนดูโรนะครับ หย่อนกี่เมตรพี่หมู หย่อนเท่าไหร่นะ50 เมตรลง15ท่อนเนาะเจาะ70เท่าไหร่
75
75นะครับ ไอ้ปั๊มบาดาลเขาบอกว่าให้เอาสเปคน้ำที่มันได้2คิวนะครับ2คิวต่อชั่วโมงนะมาสูบเพราะว่าน้ำมันออกบ่ทันนะอันนี้หย่อนลงไป50กว่านะครับลง15ท่อนนะคูณเอาท่อนหนึ่งมัน4เมตรนะไอ้4เมตรแมนแหละ นะครับ
5ท่อนคูณเอา
ก็นี่นะ ไอ้แฟนเพิ่นนะครับเจ๊ก็เอากาแฟมาเสิร์ฟ <laughs> แก้เมื่อย <laughs> นะครับผม ก็ไปดูกระแสมันนะครับแผงซันเทค2แผงนะครับผม นี่ครับซันเทคนะครับมาตรฐานระดับโลกนะครับ เกรด A เลยแหละแผงที่แบบทนทานที่สุดนะครับผม ดูกระแสนะครับกระแสแดดแบบนี้ได้8แอมป์กว่า 8.5 นะครับเป็นแฮนโดโลชุด2แผงนะครับผม อันนี้ก็ใส่แบบมาตรฐานแบบ ระยะยาวนะครับนี่เป็น ตำรวจหมูคือใส่มาโดนแล้วรู้นะครับถ้าใส่เบรกเกอร์ ถ้าคนต้องการเบรกเกอร์ก็แจ้งมาแต่ว่าเบรกเกอร์ถ้าเสียเลยคือเสียเลย แต่อันนี้เวลาถ้ามันนานๆไปถ้าเกิดมีฝ่าลงหรือมีช็อตมีอย่างมันก็จะฟิวขาดข้างใดข้างหนึ่งนะครับนะ ซื้อฟิวมาเปลี่ยนกับ3 บาท5 บาทนะครับผม มันจะทนทานนานกว่าเพราะว่าซิลิมิก ถ้าเป็นเบรกเกอร์เสียแล้วเสียเลยนะครับต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ทั้งดุนเลย ครับแล้วก็เสิร์ชกันฟ้าเรียบร้อยลงกันฟ้าผ่า นะครับ ป้องกันฟ้าผ่าตรงนี้เลยนะครับ ก็มาลองนะครับว่าเอาแผงกับหม้อฟาดหยังมาต่อนี่บ่ได้การหรอกเพราะว่าไอ้แรงดันมันสูงกับหม้อฟาดนี่ แรงดันสูงแต่กระแสมันได้แผ่นละแอมนะครับ เรามาเบิ่ง มันก็บ่ได้การปานใด เพราะว่าถ้าจะเอาซันเทคก็เอามาเพิ่มอีก2แผงก็ได้ไฟ จะได้ไฟดีกว่านี้นี่แค่2แผงนะครับนะชุด2แผง ติดให้ทีมงานเจ้าของนั่นแหละ ถ้าจะเอาปั๊มไอ้ตัว <coughs> ไอ้ชุด3แผง4แผงมา มันก็ น้ำบ่พอครับน้ำบ่พอเพราะว่าสเปคบ่อบาดาลเขาบอกให้เอามาแค่ 2คิวต่อชั่วโมงนะครับ2คิวต่อชั่วโมงนะครับ น้ำมันบ่พออันนี้ก็สูบลงสระไปเรื่อยๆนะครับผม น้ำ คือบ่อมันอยู่ลึกนะระดับน้ำบาดาลหย่อนดูนะครับ หย่อนเบิงก็ใส่เสือกตัวนี้เบิงนี่ นะครับมัดเบิงดูสิระดับน้ำมันอยู่ที่35-38เมตรมันอยู่ลึกอีหลีครับ เพราะว่าไอ้คนเจาะมันก็บอกว่าเขาก็บอกว่า
ลึกแหลมอยู่บนเขา
มันอยู่บนเขาแต่ว่ามันเดี๋ยวเบิ่งภาพมุมสูงนะครับจะบินให้เบิ่งแนมเห็นน้ำอยู่ แต่ว่ามันเจาะลงไปมันสั่นหินสั่นหยังมันหลายแต่ว่า มันน้ำมันออกคอยนะครับ น้ำมันได้แค่สเปคของบ่อบาดาลได้แค่2คิวต่อชั่วโมงคนเจาะเขาบอกนะ ก็เอาตัวนี้หย่อนดูนะครับ ระดับน้ำมันอยู่ลึกมันอยู่30กว่าเมตร35เมตรประมาณนี้แหละ ที่วัดกันดูวัดเชือกดู ก็เอาปั๊มตัวใหญ่มามันกับเปลืองต้นทุนซื่อๆเพราะว่าน้ำมันบ่พอใจนะครับน้ำมันได้แค่2คิวต่อชั่วโมงนะครับผม นะครับ มันก็ได้บ่หลายก็เลยเอาปั๊มตัว2แผงมา ถ้าว่าสูบไปเรื่อยๆถ้าน้ำมันดีก็ใส่เพิ่มอีก2แผงนะครับนะ อันนี้ก็เป็นวันที่17ธันวาคม2563นะครับ ก็ติดให้ ตำรวจหมูมาเป็น10ปีแล้วตั้งแต่ไฟในบ้านเนาะเจ๊เนาะแม่นบ่ ติดมาโดนเลยเนาะ จักปีนะ ตำรวจหมูว่า15ปี นี่ของพ่อใหญ่เลื่อนนี่ตั้งแต่ปั๊มชักกัน8ปีแล้วเป็นยังไงใส่ได้บ่
ใส่ได้สบายมาก
ไหลจกๆกันบ่
ไหลโจกยอก
บ่แม่นโยนเข้าป่าแล้วบ่
บ่
นะครับนี่ก็ติดให้เพิ่นประมาณได้จักปีนะของพ่อใหญ่
7-8 ปี
7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีแล้วเนาะนี่นะครับลูกค้าเก่าเพิ่น ก็มาเบิ่งน้ำตำรวจหมูได้บ่นะครับมันก็บ่เต็มท่อปานใดเพราะว่าน้ำสเปกมันเลยอยู่ลึก ถ้าจะเอาปั๊มตัวใหญ่เลยชุด 3-4 แผงมันก็ เปลืองต้นทุนซื่อๆนะครับ เปกน้ำมันก็ได้น้อยเดียวนึง เบิ่งครับนะ ได้บ่หลายได้แค่2คิวต่อชั่วโมงที่มันออกทันนะครับ มันบ่ได้บ่เต็มที่ปานใดนะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นั่นแหละเดี๋ยวจะบินภาพมุมสูงอันนี้อัดบ่โดนเดี๋ยวมันตัดต่อภาพมุมสูงบ่ได้นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ปรึกษาได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผม อันนี้ก็ช่วงจัดโปรปีใหม่ก็แนะนำไปหลายคลิปแล้วมีหลายอย่างตามราคาที่แจ้งไปนะครับโทรได้ตลอดเลยนะครับ 0964975827 นะครับอันนี้โทรได้ตลอดแอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับมันจะขึ้นกันตภณโซลาร์เซลล์เลย 0642713876 นะครับโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์ ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรใส่ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ กับพิมพ์ไลน์ไว้นะครับถาม ก็จะตอบในช่วงว่างครับตอบช่วงค่ำนะครับ ที่บ่ได้ออกงานออกอย่าง อันนี้ก็ไปต่อตามคิวลูกค้านะครับที่นัดไว้ก็มีตามคิวอะไรไปเรื่อยๆนะครับนะ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นั่นแหละ นี่ครับผม ต่อท่อมายาวแล้วลงบ่อสระแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็สเปคบ่อบาดาลเขาบอกว่าได้แค่2คิวต่อชั่วโมงนะคนเจาะ ก็แรงมาเป็นบางช่วงครับ ว่าน้ำมันออกบ่ทันนะ นี่ครับ เก็บสายไว้สายเรียบร้อยแล้ว กระแสก็ได้ประมาณ 3,000 รอบกว่า กระแสประมาณ8แอมป์นะครับซันเทค2แผงนะ ครับผม หลายสายเรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อย ต่อท่อมาเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ กระถมดินไปนี่นะครับถมท่อไปนี่แหละ ผมรอดมานี่ นะครับ นี่ กันหมานะครับผม นะครับ เอาเข้าๆครับผม
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. And then I imagine you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising, can you hear me?
Voices are singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under your killing inside. You're killing me inside, making me wait. From the streets of our town. Can you hear me?